สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วแต่อาจจะเป็นกระเป๋าคนละสีกันนะคะ อาจจะเป็นคนละสีกันเนาะ ลายที่แล้วจะเป็นอีกลายหนึ่งเนาะ ลายนั้นเก็บเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็จะมาดูกันนะคะนี่ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนั่นแหละค่ะ ที่เรา เก็บมานะคะ เก็บเส้นนะคะ เก็บเส้นด้านข้างนะคะ ที่เราสานมาด้านนี้เก็บเสร็จแล้ว จากนั้นเราก็เก็บเส้นด้านบนนะคะ เส้นที่เราล็อกไว้นี่ค่ะ เก็บไล่ลงมาถึงนี่เลยนะคะ ประมาณนี้ ให้เหลือปลายเส้นไว้ประมาณนี้ เราจะได้เหลือตัดเนาะ จากนั้นก็ตัดเส้นนะคะ จากนั้นก็ตัดเส้นนะคะ สีนี้นะคะ สีที่เราเหมือนสีที่เราสานนะคะ เส้นข้างบนสุดเนาะ ตัดความยาว 120 เซนนะคะ 2 เส้นนะ จะตัดมา 2 เส้นนะคะ หลังจากที่เราเก็บตัวนี้ลงมาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่อาจจะเป็นคนละสีกันนะคะ อย่างงงนะ อาจจะเป็นคนละสีนะคะ แต่ไซส์เดียวกันเนาะ เราก็เก็บเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เก็บเหมือนกันก็คือเก็บไล่เส้นลงมาแบบนี้นะคะ นี่จนรอบเลย รอบตัวตะกร้าเลย รอบไป จากนั้นเราก็สอดนะคะ 1 เส้นนะคะ ความยาว 120 เซนทั้ง2เส้นนะคะ นี่ตัดมานะคะ 2 เส้น เส้นที่1เอาเส้นที่1มาก่อนนะ เส้นที่1แล้วก็จะสอดเก็บเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่เห็นชัดไหมเดี๋ยวขอเปิดไฟแป๊บนึง โอเค นี่ จะสอดเก็บไปแบบนี้นะคะ นี่ จะสอดในช่องนี้นะคะ นี่เห็นไหม ช่องนี้ นี่ ช่องของเส้นที่พับลงมานี่ แต่จะทับเส้นนี้อยู่เห็นไหมคะ เห็นเวลาเราสอดเก็บเส้นไปไหม นี่ จะทับเส้นนี้อยู่นะคะ นี่ จะสอดเข้ามาในเส้นนี้ สอดเก็บแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นที่1นะคะ สอดเก็บเข้าไปเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เส้นที่1เห็นไหมเราจะเลื่อนเลื่อนเลื่อนอยู่แบบนี้ เลื่อนได้นะคะ เลื่อนไปมาได้นี่ ไหม จะไม่แน่นนะคะ ไม่แน่นเพราะว่าเราสอดในช่องนี้นะ แล้วก็ทับเส้นนี้อยู่นะคะ เส้นที่เรายังไม่เก็บก็คือทับเส้นนี้ไว้อยู่นะคะ จากนั้นก็เอาอีกหนึ่งเส้นนะคะ ทับด้านนอกไว้แบบนี้นะคะ วางทับด้านนอกแล้วก็เก็บเส้นที่เรายังไม่เก็บนะคะ เก็บลงมา สอดเก็บอยู่เส้นที่สองนะคะ ช่องที่สองนั่นเอง นี่ ก็เก็บลงมาแบบนี้นะคะ เราก็จะไล่เก็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนรอบตัวตะกร้าของเราเลย ตัวตะกร้าจะทำเป็นทรงตะกร้า ทำเป็นทรงกระเป๋าได้หมดนะคะ เราก็จะเก็บขอบแบบเดียวกันหมดนะคะ แสงไม่เยอะ พอเปิดไฟก็ แสงเยอะเกิน โอเค
ขายได้ดี ขายเฮ็ดกับข้าวออกขาย เราบ่เอากำไรหลายหั้นนะ เราอาศัยจำนวนแล้วกำไรมันจะมาเอง
ก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนรอบเลย อันนี้วิธีการเก็บขอบ การเก็บขอบตะกร้าแบบง่ายๆนะคะ เก็บขอบเสร็จแล้วเราก็จะพามาทำสายกัน นี่ เขาก็จะเป็นขอบเดียวแบบนี้เลยนะคะ ด้านในเรา นี่ ด้านในเราก็ตัดเก็บเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในกันอีกทีหนึ่ง
เบากับขา
หลังจากนี้เราก็สอดเส้นเก็บ ไปเลยนะคะ
แล้วก็สิเข้ามาแต่เวลาไอ้ การมีงาน
ก็จะทับเส้นนี้ไว้นะคะ สองเส้นที่เราตัดเก็บขอบตะกร้านะคะ จะมีความยาว 120 เซนเหมือนกันนะคะ จะมีสองเส้นนะที่เก็บขอบ อันนี้คือเก็บขอบแบบไม่มีลวดเนาะ ก็คือใช้เส้นพลาสติกเราเก็บขอบไปเลย อันนี้แบบไม่ได้ใส่ลวดนะคะ ไม่มีขอบลวด เขาก็จะได้ไปทำเป็นทรงกระเป๋าสวยๆนะคะ ไล่เก็บบานแบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วเราก็จะมา พามาดูวิธีการใส่สายนะคะ อันนี้คือเราเก็บขอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ อันนี้คือเก็บขอบปากเรียบร้อยแล้วนะคะ เท่ากันนะคะ ไม่มีต่ำไม่มีสูงเนาะ นี่เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะไล่เก็บเส้นด้านข้างนะคะ นี่ ที่เราเหลืออยู่ตรงนี้ที่เราไล่สอดเก็บลงไป เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ เปิดไฟนิดนึง ชึบ เนี่ย ตัดเพื่อที่จะเก็บ ซ่อนปลายเส้น แสงไม่ชัดเลย นี่นะคะ ก็จะตัดเก็บแบบนี้ ก็จะตัดแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ นี่ ตัดให้หมด ตัดให้รอบค่ะ ก็จะเหลือปลายเส้นไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะสอดเก็บนะคะ ตัดเสร็จแล้วจากนั้นก็เก็บนะคะ นี่ เก็บสอดปลายเส้นเข้าไปแบบนี้ นี่เห็นไหม ที่เราตัดเฉียงเฉียงไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็จะเก็บ เข้าไปแบบนี้เห็นไหมคะ ก็เขาก็จะไม่เห็นปลายเส้นเนาะ นี่เห็นไหม เพราะว่าเราสอดแล้วก็เก็บแบบนี้นี่ ตัดแล้วเราก็จะเก็บเข้าไปแบบนี้ ก็จะละเอียดสวยงามกว่านะคะ ก็จะไล่เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนรอบเนาะ แล้วก็ด้านในนะคะ นี่ด้านในที่เหลือไว้แบบนี้ แล้วก็ตัดเก็บเหมือนด้านนอกเหมือนกันค่ะ ตัดเฉียงๆนะคะ แล้วก็เก็บด้านนอก แต่ถ้าสำหรับใครที่เหลือสั้นนะคะ ที่ทำแล้วด้านในเหลือสั้น ตัดเก็บไม่ได้ก็ตัดทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ เนี่ยตัดเก็บแบบนี้ไปเลย กรรไกรต้องคมนะคะ กรรไกรต้องคมแล้วก็ เก็บ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ด้านใน นี่ ด้านใน เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็จะมาดูวิธีการใส่สายกันนะคะ
แต่กับ
นี่ค่ะคือเส้นที่เราเปียไว้แล้วนะคะ เส้นเปียสีนะคะ แล้วก็ใส่ สายยางนะคะ เป็นสายยางใสนะ อันนี้เราเปียมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปที่ทำ เปียสีนะคะ สอดเปียสีใส่ในท่อแบบนี้นะคะ ก็จะมีลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ เข้าไปดูด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ลิงก์สำหรับทำสายนะคะทำสายแบบนี้นะคะ หลายคนเปียเป็นนะคะ แต่ใส่ในสายยางไม่เป็นนะคะเราก็มีนะคะให้อยู่ในลิงก์นั้นนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะ แต่อันนี้ก็มาดูวิธีการ ใส่สายกันนะคะ อยู่จะใส่อยู่ในช่วงไหนนะคะ ถึงจะดูสวยนะคะ บางคนก็ชอบแบบนี้เนาะ บางคนก็ชอบเท่านี้ บางคนก็ชอบเอาเข้ามาแบบนี้ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ อันนี้เราก็จะใส่อยู่ที่ประมาณเส้นที่ นับจากเส้นนะคะ ริมสุดนี่นะ เข้ามา6เส้นนะคะ 1 2 3 4 5 6 เส้นตัวนี้นะคะ เส้นที่6จะอยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นเราก็เอาสายเปียของเรานะคะ สอดเส้น ลงไป นี่ นี่ แล้วก็ใส่ยางนะคะ แล้วก็จะสอดเก็บลงไปด้วย ก็นับจากด้านนี้มา 1 2 3 4 5 6 นะคะ 6 เส้นนะคะ นับจากด้านข้างเข้ามาด้านในนะคะ 6 เส้น แล้วก็ เก็บลงมาแบบนี้ นี่ นะคะ ตรงกลางนี่ก็จะ 11 เส้นนะคะ นับตรงนี้ นี่คะ 1 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะคะ นี่ก็จะอยู่จังหวะนี้พอดีนะคะ จากนั้นเราก็แบ่งเส้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะออกมาเป็นคู่แบบนี้เนาะ นี่เส้นสางของสายเปียของเรา ก็จะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นก็จับเส้นคู่กันแบบนี้นะคะ ม้วนลงมาแบบนี้ นี่ นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็ม้วนมาแบบนี้ค่ะ วิธีการเก็บเส้น อันนี้แบบเก็บแบบไม่ต้องมี อันนี้เก็บแบบไม่มีไอ้นั่นเลยนะคะ แบบไม่ต้องมีกระดุมนะคะ ไม่ต้องมีหมุดตอกเนาะ นี่ เราก็จะเก็บลงมาแบบนี้ นี่นะคะ แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเก็บด้านนี้ต่อนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งด้านนะคะ จากนั้นก็มาดูด้านนี้นะคะ ก็นับมาจากด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ เส้นที่6ข้างนี้ก็นับมานะคะ 6 เส้นเหมือนกัน 1 2 3 4 5 6 ค่ะ สายยางนะคะ เราก็จะเก็บเข้ามาด้านในเส้นตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ สายยางเราก็จะเก็บอยู่ด้านล่างตัวนี้ด้วย นี่นะคะนี่ ช่วงสายยางเราก็จะมาเก็บด้านใน เก็บลงมา โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใบนี้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ได้ตะกร้า1ใบ ก็จะได้สายเปียแบบนี้นะคะ